โอเค ก็ ทักทายกันยามค่ำก็สวัสดีครับ ทุกท่าน วันนี้ ก็ มีความรู้ เทคนิค ไม่ใช่เทคนิค เป็นข้อมูลดีกว่า ข้อมูลมาบอกกัน เกี่ยวกับ วันนี้เกี่ยวกับเกียร์ อีกแล้ว เป็นเกียร์ CVT ของ Honda นะครับ CVT Honda รุ่น HRV อาการคือสายพานขาด รถวิ่งแค่ ประมาณ 70,000 โล รถไม่กี่ปีหรอกรถประมาณปี 2016 17 เนี่ยมั้ง
คุยกับใครอ่ะ
ไลฟ์สดอยู่ สายพานขาดวิ่งแค่ 70,000 โลสายพานขาด ขาดได้อย่างไร ปัญหามาจากสาเหตุอะไร เป็นที่ ระบบน้ำมันไหม หรือเป็นที่อะไรกันแน่ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาวิเคราะห์ ให้ดู มีหลักฐาน อ้างอิงให้ตลอด สำหรับงานแต่ละงานนะครับ งานส่วนมากแล้ว งานซ่อมแซมเนี่ย งานแต่ละงานเนี่ยที่เข้ามาหาผมเนี่ยผมจะ แบบว่า จะแยกเป็นหมวดก่อน3หมวดหลักๆ3หมวดใหญ่ๆเลยว่าความเสียหายของเครื่องยนต์แต่ละตัวที่เข้ามารถหรือเกียร์ต่างๆที่เข้ามาหาผมให้ทำเนี่ยผมจะวิเคราะห์เวลาวิเคราะห์งานเนี่ยผมจะแยกประเด็นแยกเป็น3หมวดหลักๆก่อน หมวดแรกก็คือ สาเหตุที่พัง ต่างๆมันเกิดจากจุดไหน สาเหตุแรกคือ ผู้ใช้รถ ผมจะวิเคราะห์ไอ้ชิ้นส่วนที่มันเสียหายเนี่ยมันจะฟ้องเราเองว่าอะไรมันเสีย อะไรมัน เสียหายจาก อะไรอย่างเงี้ยมันจะบอกเราเองมันจะโกหกกันไม่ได้ สิ่งแรกเลยคือผู้ใช้รถ ว่ามีอะไรบ้างคือขับขี่ยังไง ดูแลรักษาดีไหม แล้วก็ไปดัดแปลงสภาพรถอะไรไหมอะไรพวกเนี้ยมันนี่คือหัวข้อแรก ต่อมาก็ ที่เสียหายก็จะแยกอีกหมวดนึงก็คือ ไอ้เขาเรียกอะไร ชิ้นส่วนอะไรเกี่ยวกับพวกวัสดุอุปกรณ์คือผ่านมาตรฐานผ่าน QC ไหมบางทีโรงงานผลิตมาอาจจะไม่ดีอย่างสมมุติเช่นไอ้เกียร์ Ford Ranger MT82 เนี่ย เวลาเหยียบคลัตช์แล้วเงียบละคลัตช์แล้วเสียงดังลูกปืนปลายเกียร์5แตก ทำไมมันแตกบ่อยจังไม่ใช่คันแรกมีหลายคันก็อาการเดียวกันพอผ่าดูว่าปุ๊บอ้าว Made in China แสดงว่าชิ้นส่วนในการผลิตอะไหล่ชิ้นนี้ไม่มาตรฐาน นะฮะอันนี้คืออย่างที่2เวลาเราจะซ่อมแซมเนี่ยผมก็จะดูพวกนี้เป็นหลัก ถ้าซ่อมแซมสมมติเกียร์ 6R82 เนี่ย ลูกปืนมันเสียมันผลิตที่ China มันไม่ดี เวลาเราซ่อมผมก็จะไม่ใช้ของ China แล้วผมก็จะเอาเป็นของ NHK ของไอ้ Japan มาใส่อย่างนี้เพื่อเป็นการ ไม่ใช้ของผมจะไม่เน้นของแท้ของทีมอะไรทั้งสิ้นหรอกผมจะเน้นว่าอันไหนมันใช้เหมาะสมที่สุดผมจะคิดอย่างนี้ อะไรแต่ละชิ้นผมจะเวลาผมสั่งมาผมไม่เน้นว่าอันนี้ต้องของแท้ของแท้เบอร์ศูนย์ผมไม่สนใจหรอกผมสนใจว่า ต้องใช้ได้ ถ้าว่าของศูนย์ของแท้ดีจริงมันจะเสียง่ายขนาดนั้นเหรอรถ 70,000 โลสายพานขาดมันต้องมีเหตุผลนะครับ จะอธิบายฟังตอนหลังอันนี้เอาเป็นเรื่องก่อนและอย่างที่สามที่บอกที่ผมวิเคราะห์เป็นหมดอย่างที่สามคือ การคำนวณผิดพลาดของวิศวะ ที่ออกแบบเครื่องยนต์เนี่ยรถใหญ่เกียร์รุ่นนี้ สาเหตุมันมาจากวิศวะผิดพลาดหรือเปล่าหรือคนขับขี่หรือชิ้นส่วนอะไรไม่ดี อย่างเคสเนี้ย HRV ตัวเนี้ย สาเหตุมาอย่างที่สามคือการคำนวณของวิศวะผิดพลาด นะครับ มันมีที่มาไปผมไม่ได้เก่งถึงขนาด จะ หักล้างหรอกแต่ว่ามันมีเหตุและผลเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังอธิบายให้ฟังว่ามันเพราะอะไรทำไมสายพานขาด รถเจ็ดไม่ถึง 70,000 โลประมาณ 70,000 โล รถไปกี่ปี น้ำมันก็ไม่ดำด้วย แต่สายพานขาดกรองก็ไม่ตัน ขาดเพราะอะไร มีเหตุและผล โดยรวมๆแล้วเกียร์รุ่นนี้นะครับออกแบบมาดีมาก พลาดจุดเดียวเลยแหละพลาดตรงสายพานนี่แหละ นอกนั้นระบบสมองกลระบบโซเลนอยด์ปั๊ม ชุดลูกสูบลูกสูบทุกอย่าง perfect หมด สำหรับเกียร์ตัวนี้นะของ Honda นะปัญหาอยู่จุดเดียวที่ว่าสายพาน CVT ที่เขาออกแบบมาผิดพลาดตรงไหน อย่างมุดตัวนี้ ตัวขยาย สังเกตว่าเนื้อมันจะเนียนไม่กินเลยแหละ ไม่กินเลย ไม่มีร่องรอยเลยการสี นะครับ นี่คือการวิเคราะห์ ใหม่กิ๊กนะฮะไม่มีสีแล้วมันสาเหตุที่สายพานขาด มาจากอะไรจุดไหนบ้างที่ทำให้ขาดได้ อย่างมุดที่เจอบ่อยๆตอนแรกก็คือมิตซูบิชิซีเดียนะครับที่ว่าสายพานขาดบ่อยเครื่องอะไร 4G18 อะไรกันนะ ตัวนั้นขาดเพราะว่าการออกแบบผิดพลาดเหมือนกันคือว่าไอตัว นี้จะเป็นร่องลูกปืนที่ว่าเวลาหม้อขยายสายพานมันขึ้นลง ลูกปืนจะกลิ้ง มิตซูจะใช้ลูกปืนเม็ดกลมๆ แกนละ3 เม็ด เรียงต่อกันคล้ายๆนั่นแหละ ถ้าใครติดตามผมนะจะเห็นว่ามีคลิปที่ว่าผมบอกว่าลูกปืนตัวนั้นน่ะ ของมิตซูตัวนั้นน่ะมันออกแบบมาผิดพลาดผมจะไม่ใส่แบบนั้น ผมก็จะไปเอาเป็นลูกปืนแคปซูล ขนาด6 มิล มาใส่แทนที่นะฮะนั่นคือที่ผมทำคลิปไปแล้วอย่างคันนี้ Honda เป็นลูกปืนแคปซูล นะครับ มี3 เม็ดเหมือนกันแต่ว่าถ้าเป็นตัวแรกจะเป็น VT ตัวแรกมันจะแค่เม็ดเดียวแล้วก็จะมีแผ่นเหล็กกรอบกั้นอย่างนี้ขึ้นลงเม็ดเดียวแต่ตัวนี้ พัฒนาแล้วปรับปรุงแล้วใช้3 เม็ด3 แกน เป็นแคปซูล นี่คือโอเคผ่าน แต่มิตซูเป็นลูกปืนเม็ดกลม3 เม็ด เวลามันขึ้นลงขึ้นลงพอมันเป็นตามโมดูลติดขัดลูกปืนมันจะขัดกันเองพอขัดกันเองปุ๊บอีกฝั่งหนึ่งดันขยายเพื่อจะลดอีกฝั่งหนึ่ง ปรากฏว่าฝั่งนี้ลดไม่ได้เพราะมันติดขัด เกิดอะไรขึ้น การเบ่งตัวเต็มที่ สายพานจะเป็นเส้นเล็กๆเส้นเล็กๆบางๆบางๆมีอยู่ประมาณ 7 ถึง 9 แผ่น 9 เส้น คล้องรวมกัน เป็นชั้นๆคล้องบนหลังสายพาน แล้วก็ แต่ปัญหาครั้งนี้ที่ว่าสายพานขาดเพราะอะไรเพราะว่าที่ผมบอกว่า วิศวะคำนวณผิดพลาดตรงไหนคือว่า สายพาน อันนี้คือของ Honda เส้นนี้ถ้าจำไม่ผิดนะผมเคยเปลี่ยนให้ BRV เมื่อ2 ปีที่แล้วนะครับเป็นสายพานแท้เบอร์ศูนย์ผมเปลี่ยน ได้7 เดือน 7 เดือนแล้วก็ ขาด โดยที่ มันขาดมาก่อนเพราะขาดแล้วซ่อมไปเปลี่ยนสายพานไปนี่คือสายพาน Honda แท้หลังนี้เป็นอย่างนี้7 เดือนขาด ผมก็งงว่าขาดเพราะอะไร และนี่คือ ของโตโยต้า นะครับ สังเกตว่ามันจะไม่เหมือนกัน นะฮะร่องหลังไม่เหมือนกัน แล้วก็ดูร่องใน สังเกตในให้ดีปัญหาคือตัวนี้นี่ทำมาผิดพลาดเพราะอะไรเพราะอย่างนี้ นะครับดูร่องในนี้ด้านในนี้ อันนี้ดูเรื่องสายพานนะ อันนี้เป็นของ Honda คันนี้แหละ HRV ลักษณะเป็นอย่างนี้ จะเรียงให้ดู นะครับ นี่คือลักษณะอย่างนี้ นะอันนี้คือ HRV แล้วก็ อันนี้เป็นการเปรียบเทียบให้ดูครับไม่ใช่ว่า จะโจมตีอะไรนี่คือว่าเราเอาสิ่งที่ ผมคิดคำนวณว่า เอามาให้ดู เชื่อไม่เชื่อกันแล้วแต่ นะฮะอันนี้ เป็นการ วิเคราะห์ข้อมูลนะ อ่ะ เดี๋ยว สายพานมี400 กว่าชิ้น นี่ อันนี้คือโตต้า อันนี้ฮอนด้าสังเกตตัวคล้องให้ดีเห็นไหม สองป่องกับไม่ป่อง อ่ะ ตัวเนี้ยตัวท้องเนี่ย เห็นไหม แล้วก็หลังไม่เกี่ยวหรอก เนี่ยแล้วคราวนี้ผิดพลาดตรงไหน ต่อนะเดี๋ยวเล่าให้ฟัง เวลาสายพานเนี่ย เวลามันคล้องเวลามันหมุนตัวช่วงกลับ เวลาข้างนึงขยายสุดข้างนึงต้องเล็กสุด ช่วงที่ว่าเล็กสุดแบบ สมมติอย่างนี้นะแม่ อย่างเงี้ย เอานะ ลักษณะอย่างนี้ ช่วงที่ว่ามันไอ้ตัวนี้บานสุดมันก็จะอยู่ลักษณะอย่างนี้อีกฝั่งนี้จะอ้า นะเวลาฝั่งนู้นหุบฝั่งนี้ก็จะอ้า แต่ช่วงเนี้ย สังเกตดีช่วงเนี้ย ช่วงกลับเนี่ยกลับเขาเรียกกลับลำนี่แหละเล็กๆนี่แหละ ปัญหาคือ เอาไปสองชิ้นพอ สังเกตนะ ถ้าช่วงกลับลำ อย่างนี้นะครับ ชิ้นนี้เวลามันกลับ ถ้ามันอ้ามันแบบมันขยายเงี้ยคือว่าไอ้ท้องมันเอาง่ายๆท้องมันอะ เวลาอย่างเงี้ย เห็นไหม ตัวท้องมันชนกันก่อนที่ปีกจะชนกัน เห็นไหมครับ รอยสังเกตรอยอ่ะมันจะเกิดรอยที่ท้องมันนี้ เนี่ย มันชนกันก่อน โดยที่ว่าอีกตัวหนึ่ง ของโตต้า มันจะไม่ชนกัน เห็นไหม มันจะห่างกันเวลามันบิดตัวมันก็ตัวกลางมันจะไม่โดนพอทำไมเขาทำงี้ เพราะว่าการคำนวณคือว่ามันจะมีสายพานคล้อง อยู่ด้านเนี้ย เนี่ยหนึ่งเส้นนะ นี่เส้นหนึ่งมันก็จะล้างฝั่งนี้ไว้กับฝั่งนี้ไว้ คราวนี้เขาก็คำนวณว่า มันล้างมาเนี่ยกลัวไอ้ตัวเนี้ย เวลามันจะงอ คือมันจะดึงข้างเดียวคือว่ามันจะมีสองเส้น จะดึงแค่ปีกไอ้ตัวด้านบนนี้ขอบนี้กับขอบล่างนี้จะสีกับตัวหม้อ พอเข้าใจไหมครับมันก็จะกลายเป็นว่ามันจะดันด้านนี้เขาก็เลยทำท้องป่องเพื่อให้ ดันกับแกนกลาง ดันแกนกลางเพื่อให้ประคองให้ตัวสายพานสองเส้นนี้รับน้ำหนักเต็มที่ เขาคำนวณงั้นคือรับเต็มที่แต่ปัญหาเกิดขึ้นว่า ไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตรงป่องๆมันเนี่ยมันไปชนกับแกนก่อน มาชนกับแกนแล้วก็ เกิดการ ดันตัวตรงกลางเนี่ยอันนี้สายพานก็ดึงของนี้ขึ้นดึงไปอย่างนี้เพราะมันล้างไงไอ้นี้ก็ดันออกมันก็กลายเป็นลักษณะแบบดันโค้ง จะสังเกตว่า ร่องนะ ร่องเนี่ย ร่องที่สายพานคล้องเนี่ย กับตัวใต้นะ เห็นไหมครับ มันจะไอ้นี่มันจะกว้างกว่า เพราะว่ามันโดนดันให้ป่องขึ้นไป มันก็เลยกลายเป็นมีระยะ ให้สายพานหลวม สังเกตง่ายๆเนี่ย ร่องมันเนี่ย ร่องที่สายพานคล้องเนี่ย เหล็กลวดเท่ากันเอา9เส้นเท่ากัน แต่ว่าอันนี้มันขยายเยอะกว่ามันก็เกิดช่องว่างก็เลยหลวม หลวมเนี่ยสังเกตง่ายคือ ในที่ผมคล้องไว้เนี่ยนี่ผมเก็บมาเรียงเพราะมันขาดแล้วนี่แค่7 เดือนเห็นร่องห่างไหม เนี่ยลองหา ตรงนี้ อันนี้ของโตต้าใช้มา300,000 กว่าโลแล้ว ที่เข้ามาซ่อมนี่คือสายพานไม่ขาดหรอกแต่ว่าชุดคลัตช์ไหม ก็เลยเปลี่ยนสายพานด้วยก็เลยผมเก็บไว้ สังเกตว่าตรงนี้มันจะเป็นรอย ไม่เรียบแต่อันเนี้ย พื้นผิวยังกิ๊กๆเลยแต่ขาด ไม่มีเสียงอะไรบอกล่วงหน้าคือขาดเลยคือสังเกตร่องมันจะยืด เห็นไหมร่องห่างไหม เนี่ยร่องตรงช่วงเนี้ยอันนี้มันจะแคบ คือเขาคำนวณรับว่าตัวนี้มันต้องรับแรงกดเท่าๆกันจะมีร่องสองร่องตรงกลางปูดมาอันนี้มันจะเรียบ แต่สัมผัสมันจะโดนหม้อขยายสายพานทั้งคู่ แล้วก็สายพานจะมีสองฝั่ง ไม่ได้แผ่นเดียวยาวนะสองฝั่ง มันก็เกิดการดันตรงกลางเนี่ย ดันให้มันยืดพอยืดไปเกิดร่องก็เกิดการหลวมเกิดขึ้น แล้วก็เวลามันขัดกันเองด้วย เห็นรอยตรงเนี้ยสังเกตรอยครับ เนี่ยตรงกลางเนี่ย มันจะเป็นรอยกัดเหล็กกัดทั้งที่ว่าในช่วงที่ว่าหม้อขยายสายพานมันจะไม่มีอะไรก็อยู่ในนั้นเลยมันก็แค่มันหมุนหมุนหมุนไปงั้นไม่มีอะไรไปยุ่งวุ่นวายตรงนี้เลย คือไอ้รอยที่เกิดเนี่ยเกิดจากตัวมันเองมันขบกันเอง นะครับมันขบกันเอง มันกัดกัดมากๆเข้าพอยืดขึ้น สุดท้ายมันก็ปิ้ว ขาด อะไร อันนี้คือสาเหตุครับ ไม่ได้เกี่ยวกับน้ำมันสกปรกเลยที่เกี่ยวกับชิ้นส่วนอะไร มาแล้ว เปลี่ยนอะไรบ้าง สายพานหนึ่งเส้น สายพาน ผม ไม่ใช้ของมันนะครับบอกก่อนเลยไม่ใช้มัน เพราะว่าของมันมีปัญหาผมก็เลยใช้ นะครับ เป็นของโตต้า ความยาวเท่ากัน แล้วก็ผิวสัมผัส เยอะกว่าด้วย นะครับแล้วก็ เลือกสิ่งที่ดีกว่า ที่ไม่มีปัญหาเพราะงานเรารับประกัน ชุดซ่อม อันนี้อะไรมาช้า กองจะมีสองลูก นะสองลูก แล้วก็ถ้าคัด แต่ มาคัดกับเลยเยอะนะ คัดไปเลย กิ๊กๆเลย แต่ก็คือซ่อมก็ซ่อมซ่อมก็ต้องเปลี่ยนก็เปลี่ยนให้แต่สายพานผมขอเลือกเองผมจะไม่ใช้แบบถ้าว่ายากอยากได้เอ้ยต้องของมันเอง ถ้าของมันเองผมโดนไปแล้ว7 เดือน ขาดใครซวยอะ ถ้างานรับประกันต้องตามใจผมนะครับ เพราะว่าผมใส่คันนั้นอยู่นี่วิ่งปีกว่าเลยเป็นอะไร BRV อ่ะเอาตัวนี้ใส่ วิ่งดีด้วย เกาะปึ๊บปุ๊บอยู่ปุ๊บเลย ถ้าว่าตามหลักแล้วเกียร์รุ่นนี้นะ เกียร์ตัวนี้ Honda เนี่ย ถ้าเอาสายพานตัวเนี้ย มาใส่อะ แบบเป็นอะไรที่ perfect มากๆแทบจะไม่มีปัญหาเลย ระบบปั๊ม เป็นปั๊มไม่ใช่ใช้ปั๊มหน้า torque นะหน้าเกียร์เป็นปั๊มแบบนี้นะ และเป็นเฟืองแบบไม่ใช่เป็นเฟืองขบนะเป็นแบบใบพัดแบบเป็นหน้า torque ก็แหละแต่มาอยู่ในนี้ไม่ใช่ใบพัดแบบปั๊มใบ power นะ และไม่ใช่เฟืองแต่เป็นแบบเหมือนคอปั๊มอ่ะแต่มันย้ายไปแยกอิสระต่างหากมีขับเคลื่อนด้วยโซ่นะครับลูกสูบ มี2ชุดประทัดชุดละ4แผ่น ลูกสูบก็ไม่ใหญ่ใช้ได้แล้วก็ระบบสมองกล เป็นอะไรที่ มันเป็นแกนแบบแกนเหล็กฮอนด้ารู้อยู่สมองกลไม่ค่อยติดขัดหรอก สมองกลเขาเป๊ะๆแล้วก็ไม่มีประเก็น แล้วก็ทำเป็นชั้นเงี้ยมันไม่ต้องกลัวโก่งกลัวอะไรเลยเพราะว่า มันจะยึดแน่นมากๆคือโดยรวมแล้ว เกียร์นี้โอเคครับเกียร์โอเคมากๆผิดตัวเดียวนี่แหละจุดบอดคือจุดเดียวนี่แหละที่เจอนี่แหละ นอกนั้นเป๊ะเขาเรียกก็ใช้ไป เปลี่ยนแค่ว่าถึงเราไม่เปลี่ยนกองลูกใหญ่ ลูกนี้เราไม่อยากรื้ออ่าง เราสามารถเปลี่ยนกองลูกเล็กได้มันอยู่ใต้ออย ลูกเนี้ย แค่นี้ก็ ยาวแล้วครับนี่ของมันของเก่า นี่ของใหม่ อย่างนี้ ครับสาเหตุ โดยรวมแล้วเกิดมาจากการออกแบบผิดพลาด ซึ่งเขาหวังว่าไอ้ตรงกลางปล่องมาคือมันจะช่วยดันสายพานสองเส้น ดันให้ มัน balance กันคือมันถ้าว่าคิดว่าถ้ามันอีกข้างๆมันดึงไว้มันล้างดันไว้ตรงขอบขอบหม้อขยะสายพานเงี้ย เวลามันทำงานอ่ะ เงี้ย มันจะสีอย่างเงี้ย ใช่ไหมพอสีเงี้ยปุ๊บมันก็เหมือนกับว่าดันด้านเดียวมันก็เลยจะเอาให้ตรงเนี้ย ช่วยเวลามันจังหวะเลี้ยวกลับสุดแต่ปรากฏว่าตัวเนี้ยเห็นไหม มันไปสีก่อน ชนกับแกนก่อนแต่ว่าไอ้ตัวนี้ ถึงว่าชนขอบ มันก็ห่าง ไม่โดนเห็นไหมครับ มันก็จะมีรอยตัวนี้มันจะอย่างมันก็ไม่ขบกันเองด้วยเพราะว่ามันแค่ปีกนี่มันโดนก่อน ไม่ขบกันด้วย มันเลยไม่มีรอยนี้มันก็เลยไม่ขาดแต่ที่ว่าขาดรุ่นนี้เพราะว่า ลูกปืนขยาย เนี้ย ของมิซูมันจะทำเป็น3ลูกมันก็ติดขัดแต่ถ้ารุ่นนี้มันเขาทำใหม่แล้วเขาใช้เป็นแคปซูลแล้วถือว่าโอเคออกแบบถูกต้องขึ้นลงและแคบด้วยไม่กว้างมากมันจะมีตัวล็อกไว้ โดยรวมแล้วออกแบบนี้แล้วก็ลายน้ำมัน ลูกปืน ไม่เหมือนตัวนั้นตัวนั้นมันจะใหญ่ยิ่งใหญ่ยิ่งโอกาสเสี่ยงที่ว่าเศษเหล็กหรืออะไรเข้าไปทำให้ดังอ่ะมีสูงอันนี้มันก็ลดลงมา แล้วก็ สีตัวนี้ เนี่ย อะไรมันยังไม่เปลี่ยน ก็ไหนๆก็เสียเวลาแล้วก็เลยถ่ายให้พี่ดูด้วยเจ้าของรถดูว่าโอเคมันเป็นเกี่ยวที่มันไม่เกี่ยวกับ การ น้ำมันเกียร์นะ หลักๆแล้ว อยู่ที่อันเนี้ยคุณภาพของไม่ใช่คุณภาพคือเขา คุณภาพของชิ้นงานชิ้นส่วนอ่ะคือสายพานโอเคเนื้อแข็งเป๊ก ใช้ได้แต่ว่าเขาออกแบบผิดนิดนึงคำนวณเผื่อว่า ให้มันดันช่วยกันแต่ กลับกลายว่าตรงข้าม มันก็เลยเป็นรังให้อ้าแบบว่า เนี่ยมันดันเวลาโค้งมันดันอย่างเงี้ย แต่มันก็เกิดช่องว่าง จากสายพานที่คับมันก็หลวม เนี่ย อันนี้ผมเอาสายพานของโตต้ามาคล้องไว้แต่เก็บชิ้น เพราะ7 เดือนเก็บชิ้นไว้ลายมันยังไม่ลบเลยเนี่ยลายมันยังเต็มเปี้ยๆอยู่เลย ลองเทียบกับอันใหม่ อันนี้เป็นของโตต้าลักษณะคล้ายกันผิดแค่ตัวสะพานเฉยๆความยาวเท่ากันหมด นี่ของใหม่ อันนี้ ดูเนื้อลายร่องมันร่องพื้นมันอะ เนียนๆเลยไม่มีรูดเลยแต่ตัวนี้มันจะ อันนี้300,000 โล จะสังเกตว่า มันไปหมดแล้วไอ้ที่พื้นผิวเนี่ย แต่ก็ยังคงก็ขับมารถขับมานะ ที่ให้มันวืดคลัตช์มันไหม้ แต่นี่คือลากมาเพราะมันขาดนี่คือของใหม่ ความยาว เท่ากันเบิด แต่ผิวหลังไม่เหมือนกัน ถามว่าใส่กันได้ไหม รถที่ใช้อยู่ทุกวันเนี่ย ผมเอาตัวนี้ใส่เพราะว่าผมโดนคันนี้ไป7 เดือนพังมันไม่ใช่แล้วสะพานขาดมันขาดได้ง่ายง่ายแท้แล้วมาวิเคราะห์ดูว่าเอา มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับ สำหรับใครที่ใช้อยู่ก็ ดูเอาแล้วกัน ถ้าขาดแล้วมีรอยตรงนี้นะ ชัวร์แล้วถ้ายังจะเปลี่ยนเอาแบบตัวนี้ใส่อีกก็7 เดือน คันที่ผมทำไป BRV ก็ไม่ถึง60,000 โลคันนู้นอะที่ว่าแต่คันขาด2 รอบ นี่คือ สาเหตุ นะครับนี่ก็แจ้งให้ฟังเดี๋ยวอะไรมาแล้วเดี๋ยวประกอบวันนี้ไปเดี๋ยวก็เสร็จไม่นานหรอกมันช้ารออะไร ก็พอดีแบตหมดชาร์จแบตอยู่ก็เพิ่งมาถ่ายบอกแล้ว15 นาทีพอดีลืมดูแบตโทรศัพท์ ตอนนี้อะไรกันมาแล้วก็จะมีเครื่องซ่อม พวกซีลพวกอะไรต่างๆเนี่ย ข้อคัด เปลี่ยนไม่เปลี่ยนแล้วก็กอง2 ลูก เห็นแค่นี้ไม่ให้ถูกๆแล้วครับ มา รู้เรื่องเนาะ เป็นนั้นว่าเป็นข้อมูลไป งานแต่ละงาน ปัญหาแต่ละจุด มันจะฟ้องว่า เกิดจากอะไรคือถ้าเราวิเคราะห์นึก มองผลงานผมชอบจะศึกษาว่ามันที่มันพังอ่ะแต่ละชิ้นที่มันพังมันพังเพราะอะไรมันต้องมีเหตุมีผล พังจากคนใช้รถ การปรับแต่งสภาพหรือพังจากที่ว่าเขาผลิตไม่ได้มาตรฐาน หรือการออกแบบที่คำนวณผิดพลาดอย่างนี้ มันจะฟ้องเราเอง คือคันเดียวอาจจะไม่รู้แต่นี่คือมันเจอหลายๆคัน ผมก็เอาที่หลายๆคันมาอาการมันซ้ำๆเงี้ยก็มาวิเคราะห์ ถามประวัติการใช้รถของเจ้าของรถด้วยแล้วก็มาวิเคราะห์แล้วก็มาคำนวณ ซึ่งงานซึ่ง ที่บอกแต่ละตัวมันเป็นเรื่องจริงนะครับมันเป็นที่สามารถตรวจสอบได้พิสูจน์ได้ มีหลักมีหลักฐานมีมูลหมดเป็นความจริงหมดเหมือนกับกองพิสูจน์หลักฐานน่ะ แล้วก็ต้องวิเคราะห์ตามนี้ พอกองไม่ตันหรือเกาะที่มันตันๆดำๆเพราะไอ้เศษโซ่มันขาดแล้วมันดูดเข้าไป แต่เบื้องต้นแล้วไอ้กองตัวเล็กดูนะ อะไรวะ เนี่ย มันก็ไม่ตันไม่ดำนะเนี่ยดูทีนี้ของใหม่ ไม่แตกต่างเลยถ้าว่ามันดำมันเป็นเลนโอเค อย่างนั้นน่ะชุดคคัดมันต้องไหมมันต้องแบบฝุ่นอันนี้คือค่าคัดเนี่ยเหลือแบบไม่เป็นอะไรเลยไม่เปลี่ยนก็ได้แต่คือโอเคแล้วซ่อมก็ต้องทีเดียวจบเนี่ย แต่ว่าสายพานขาด ถามว่ารถเกียร์ CVT ขับกระชากขาดไปไม่ได้ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันออกแบบไปให้ขับ การเปลี่ยนเกียร์ที่ smooth ต่อเนื่องไม่ใช่ว่าเหมือนเกียร์เปลี่ยนเกียร์ถ้าไม่รู้สึกพูดง่ายๆว่าเกียร์ไหนปีไหนไม่รู้สึกก็คือวิ่งอย่างเดียว และที่ส่วนมากที่จะขาดก็คือช่วง รอบจะจ่ายคือใช้เกียร์สูงสุดนั่นคือการที่อีกฝั่งนึงขยายเต็มที่อีกฝั่งนึงหุบเต็มที่ส่วนมากจะขาดช่วงนั้น นะครับส่วนเกียร์ต่ำถ้าเกียร์ต่ำคืออีกฝั่งที่ ขับเคลื่อนอ่ะขยายเต็มที่แต่ฝั่งที่ส่งกำลังอ่ะหุบ แล้วพอเกียร์สองมันก็เริ่มขยายขึ้นขยายขึ้นเพื่อฝั่งนึงหุบไอ้ช่วงเนี้ยมันมีแรงดันเลี้ยงอยู่แล้วมันไม่ได้หุบเต็มที่ ช่วงนี้จะไม่ขาดคำสั่งไม่ขาดแต่ถ้าลองบิดสูงสุดเกียร์5เกียร์7เนี้ยปื๊ด อัดขยายเต็มที่ฝั่งนู้นจะเล็กลงเพราะต้องการรอบสูงฝั่งนี้จะใหญ่ขึ้น นั่นแหละช่วงนั้นแหละช่วงกลับมุมตรงนั้นแหละมันก็ปลายตรงคอมันขบ ขบไปเรื่อยๆมันก็ยืดไปเรื่อยแล้วก็ความร้อนอ่ะ เหล็กร้อนๆอ่ะ เนี่ยสายพานร้อนๆอ่ะ รีดแล้วมันบางนะ0 ถึง 0.5 มิลไหม 0.05 มิลมันขนาดเนี้ยบางๆครับมีอยู่9เส้น พอถ้าได้ขาดเส้นนึงปุ๊บมันก็เหมือนเรากระชากเชือกครับมันก็ไปหมดทั้งแผงก็ร่วงกราวเลย ตอนนี้ผมก็จะเปลี่ยนเอาตัวนี้ใส่แล้วดูซิว่าจะใช้ได้นานกว่าเดิมไหม แต่คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไร เพราะคันนั้นก็ใช้อยู่แล้วก็ขับดีกว่าเดิมด้วยคือ พื้นผิวสัมผัสของตีนมันจับได้ดีกว่า มันกว้างกว่าประมาณสักมิลนึงความกว้างกว่ามิลนึงคือมันก็จับได้เยอะกว่าแล้วก็ ไอ้ตัวนั้นเหล็กมัน องศา มันก็เท่ากันนะวัดแล้ว เท่ากันหมด ไม่มีรอยเลยไหม ปกติถ้าขาดแล้วมันดูดแล้วก็ชากขาดก็อย่างนี้มันไม่มีรอยไม่มีอะไรที่ตัวแกนไม่มีรอย มันเหมือนกับตัวมันเองมันขบกันเองอ่ะมันจะเป็น3จุด เห็นชัดเลยแล้วอันนี้นี่คันที่2ที่เจอ เนี่ยท้องเนี่ยมันเวลามันช่วงมันเป็นโค้งมันก็จะแบบสายพานนะตีบงอ่ะไอ้ตัวนี้มันก็จะบิด สะกิดทีละนิดนิดเนี่ยแล้วรอบเครื่องยนต์นะครับมันกี่พันรอบเข้าไปแล้วต่อนาทีอ่ะมันก็จิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดไปเงี้ย จนเป็นรอย เป็นรอยถ้าสังเกตดีเป็นรอย ขีดๆอ่ะผมก็หาจากรอยมาจากไหนอะไรเป็นสีมันก็ไม่มีให้เห็นว่าอะไรจะไปเข้าไปสัมผัสไอ้ตัวนี้ได้เลยไม่มีอะไรไปกระแทกมันเลยทุกอย่างก็ปกติหมดแล้วก็เนี่ยมันมาจากไหน ก็พอเราวิเคราะห์คำนวณปุ๊บช่วงที่ว่ามันบิดตัวเงี้ยมันมาหลายๆชั้นไงเป็นแผงเงี้ยพอมันบิดโค้งเงี้ยมันก็ต้องมีการอ้าของด้านหลัง เหมือนกับรถอ่ะก็ต้องตีวงเงี้ยแล้วแค่เนี้ยสะกิดเนี่ยนิดเดียวเนี่ยจิ๊กจิ๊กจิ๊กเนี่ย พอเป็นรอย แล้วจังหวะมันดันพอมันตัวนี้ก็โดนดันด้วยเวลาเข้าตรงมุมกลางเนี้ยมุมกลางแกนกลางเนี้ย ไอ้ตัวท้องมันชนก่อนนะ เนี่ยท้องมันชนก่อนนะตัวเนี้ยตัวกลางมันชนมันก็ดัน ไอ้ตรงสายพานก็ดึงไว้ไอ้นี่ก็ดันออก มันก็จะเกิดกลุ่มกลาง แล้วนี่ก็อ้า พออ้ามาสายพานก็หลวม พอหลวมมันเกิดอะไรขึ้นมันก็มีระยะไง พอมีระยะก็ตามนั้นครับ ก็ โอเค 2 ทุ่มแล้ว ได้เวลาประกอบเกียร์แล้ว เป็นอันรู้เรื่องนะ โอเคครับจบข่าวฝากกดได้คืนนี้เลยกันฝันดี